แบบนั้นเลย แต่คือที่บ้านหนูก็ คือที่บ้านหนูสำหรับหนูหนูว่าไม่มีปัญหาอะไรคือเขา เวลาเขาจะทำอะไรเขาจะให้หนูตัดสินใจเองเลือกเองแล้วก็แบบ ก็อบอุ่นเหมือนครอบครัวทั่วๆไป คือให้เวลาส่วนตัวแต่ก็ให้เวลาครอบครัวด้วย
คุณลูกคนเดียวเปล่า
ใช่ค่ะคือ ก็ใช่ลูกคนเดียว
แล้วลูกเป็นแบบนี้ทำไมพ่อแม่ไม่รู้ แล้วที่บ้านอบอุ่นเนี่ยทำไมคุณไม่พูดให้ที่บ้านฟังว่าคุณมีปัญหา คุณมีความทุกข์ มันแปลกไหมล่ะ เออแปลกไหม เออ จริงไหมเอ้าถ้าที่บ้านอบอุ่นมันก็ต้องคุยกันได้ทุกเรื่องสิ
คือหนูว่าเป็นเพราะตัวหนูเองมากกว่าไม่เกี่ยวกับที่บ้าน
นั่นน่ะทำไมอ่ะ ที่บ้านไม่ปลูกฝังว่ามีปัญหาให้เล่าให้ฟังเหรอ
อืม เขาก็บอกนะว่ามีปัญหาอะไรให้เล่าให้ฟัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือ หนูก็ไม่รู้ว่าเล่าไปแล้ว มันจะเกิดผลดีหรืออะไรไหม
แปลว่าคุณไม่ไว้ใจพ่อแม่คุณ
เต็มร้อยหนูน่าจะให้ได้ประมาณ80 90ประมาณเนี้ย80
เออทำไมอ่ะ ก็ไหนว่าอบอุ่นไง อบอุ่นทำไมไม่เต็มร้อยอ่ะ
อืม คือตอนที่ คือตอนที่หนูเป็นโรคซึมเศร้าหนูไม่ มันอาจจะเป็นเพราะเหตุผลนั้นก็ได้
ที่บ้านรู้ป่ะเนี่ย ที่บ้านรู้ป่ะ
รู้ค่ะตอนนั้นที่เป็น เขาก็พาไปหาหมออะไรเงี้ยแล้วเขาก็
ที่
แบบ พอเห็นว่าดีขึ้นมานิดนึงเขาก็เอ้ยไม่ต้องไปแล้ว อะไรเงี้ยคือตัดสินใจเสร็จสรรพเอง
อืม อืม
หนูก็ตอนแรกหนูก็ดึงดันที่จะไปแต่คือพอคิดว่าเออเขาออกเงิน
อืม ครับ
เขาอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
แล้วคือแม่ก็แบบตอนนั้นแม่เขามีเรื่องเครียดด้วยค่ะ อืม หนูก็เลยไม่กล้าพูดอะไร
อืม
ทำให้แบบปัญหาเวลามีปัญหาอะไรเงี้ยถ้าหนูสามารถแก้ได้ แก้เองได้หนูก็อยากจะแก้เองก่อน
อืม
ไม่ค่อยอยากจะบอกใครนอกจากจะไม่ไหวจริง
เออแล้วคุณเป็นซึมเศร้าเพราะอะไรนะ ต้องวนกลับไปดูข้อมูลสิ นั่นน่ะคุณเป็นซึมเศร้าตอนอายุเท่าไหร่นะ
ๆตอนเข้ามหาลัย ตอน เข้ามหาลัยปีหนึ่งเลยค่ะ
เออ
เอาเพิ่งเข้าน่าจะประมาณ18 19
เออ นั่นน่ะ คือถ้าตามทฤษฎีถ้าถามผมนะที่บ้านเลี้ยงลูกมีปัญหา คือนั่นอ่ะ การเป็นซึมเศร้าก็เป็นคำตอบชัดเจนแล้วว่าแบบเอ้ย เลี้ยงลูกยังไงเหรอทำให้ลูกไม่สามารถ เข้าสังคมได้ ใช่ไหม อันนี้แปลว่าลูกเข้าสังคมไม่ได้เนี่ย ลูกไม่สามารถอยู่กับคนอื่นอย่างมีความสุขได้ คำว่าอบอุ่นเนี่ย มันจึงไม่ใช่คำตอบ หลายบ้านดูแลลูกประคบประหงมเกินไปคิดว่าเป็นของดี ปรากฏว่าลูกใช้ชีวิตกับโลกภายนอกไม่ได้ เป็นแบบนี้หรือเปล่า นะ เพราะว่า ในโลกความเป็นจริงกับโลกที่บ้านเนี่ยมันต่างกัน บางบ้านพ่อแม่ คุยดีกับลูกไม่เคยใช้คำหยาบคาย ทุกอย่างดีหมดเลยเหมือนอุดมคติเลย แล้วก็จริงใจกับลูกเสมอ เนี่ย แต่ลืมบอกสอนลูกไปว่า โลกข้างนอกมันไม่ใช่นะ ลืมพาลูกไปดูตัวอย่าง ว่าชีวิตจริงไม่ใช่แบบนี้นะ ปรากฏว่าลูกออกไปสู่โลกภายนอกก็คิดว่ามนุษย์โลกเหมือนพ่อแม่ จริงใจ ให้โอกาส ช่วยเหลือ แต่โลกภายนอกไม่ใช่นะ ใช่ไหม หลอกลวง ไม่ให้โอกาส ซ้ำเติม คนนั้นก็ต้องไปเลย นั่นน่ะ คุณเป็นหนึ่งในนั้นด้วยป่ะ
ที่บ้านหนูก็พูดคำหยาบนะ <laughs> คือก็ ปกติทั่วไป
นั่นไม่รู้แหละนั่นน่ะผมก็ยกตัวอย่างรวมๆไงเพราะผมไม่ได้ไปอยู่บ้านคุณผมเลยไม่รู้ว่า
แต่ว่า
เกิดอะไรขึ้นกับคุณแต่ว่า ถ้าที่บ้านรู้ปัญหาแล้วมีส่วนช่วยแก้ไขปัญหาคุณก็จะได้ดีขึ้นไวขึ้นไง ทุกวันนี้เหมือนคุณแบบเหมือนฉันโดดเดี่ยวอะ เหมือนฉันแบบแก้ปัญหาคนเดียวอะ เหมือนฉันต้องเผชิญกับปัญหาคนเดียวอะไรเงี้ย เป็นสาวน้อยในโลกกว้างอะไรแบบเนี้ย กลายเป็นอย่างนั้นไป ทั้งที่แบบมีพ่อแม่อยู่พ่อแม่ช่วยอะไรไม่ได้เลย เพราะพูดไปเขาคงไม่เข้าใจ พูดไปเดี๋ยวเขาโมโหอะไรอันเนี้ยมันอันเนี้ยมีปัญหาแล้ว
คือ อืม เรื่องการ